โอเคมี BYD นะครับ BYD ส่ง Max นะครับมาเปิดตัว ด้วยกัน2สีนะครับเป็นนั่นสีกรมท่ากับอ้าวกับอีกหนึ่งคันนะครับที่ไม่เคยได้สัมผัสเข้าไปใกล้ๆตัวเลยนะครับเพราะคนมุงตลอด แต่ในคราว motorshow คราวนี้เรามาวันแรกนะแล้วมาค่ำๆด้วยก็ เป็นโอกาสได้สัมผัสตัวเป็นๆใกล้ๆแล้วกับซีลนะครับโอ้โห ขายดีถล่มทลายนะโอ้มือเปิดเท่มาก ดูข้างในสิโอ้โห ชนกับ L07 เต็มๆนะครับดีพอ L07 ดูสิ โอ้โหโคตร luxury เลยอะ sport luxu อย่างกับรถยุโรปนี่ เบาะสไตล์ bucket seat นะครับ BYD ชอบทำเบาะแบบนี้นะแล้วโอ้โหคันเกียร์ ดูคันเกียร์ดิ <laughs> หรูหราอลังการจอ flip นะครับแล้วก็แต่จอเล็กนี่ flip ไม่ได้นะแต่ก็ มีความยาวพอสมควรนะดูง่ายเลยคันนี้2มอเตอร์หรือเปล่า เราต้องไปดูที่ด้านหลัง โอ้หรูจริงคันนี้ชาร์จไฟอยู่นะ ปึ๊บกว้างมากเลยอ่ะนี่ space ช่วงวางเท้านะโอ้โหแล้วก็ดู เพดาน โอ้โห Panasonic อะ panoramic glass roof นะครับแบบเต็มบานเลยใหญ่โตมโหฬารโอ้โหเนี่ยเบาะดูดีมาก ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมขายดีจังนะ1.3 ล้าน 1.3 ล้านถึง 1.5 ล้าน นี้มี 3.8S นะครับ มีรุ่น2มอเตอร์นะครับ โชว์ความแรงเลย ยังไงสวยไหม พอฟัดพอเหวี่ยงกับดีพอ L07 ได้เลยเนี่ย ตัวนี้ 1,599,000 บาทนะครับรุ่น Dual Motor นะครับตัวแรงเลย กับบูธ BYD ครับอ้าวมาแล้วครับ อีกครั้งหนึ่งกับ Denza D9 นะครับซึ่งรอบนี้ก็ยังไม่เปิดราคาเหมือนกันนะครับแต่ว่ามาโชว์เพิ่มขึ้น คันนี้จะเป็น4ที่นั่งเองนะครับโอ้โหสุดหรู VIP เลย คันนี้จะเป็นสีออกเปลือกมังคุดนะเดี๋ยว ขยับใกล้ๆหน่อย <laughs> บูธ BYD เขาเล่นระดับนะต้องเดินระวังเดี๋ยวสะดุด เดี๋ยวจะหาตึง เอ้าข้างหลังเป็นทีวีหลอกนะ <laughs> นึกว่าเป็นทีวีจริงๆนะยังเป็นทีวี เป็นจอหลอกๆอยู่ นี้เป็นรถโชว์นะยังเป็น พวงมาลัย ซ้ายอยู่นะครับนี่เป็นไงหรูไหม D9 D9 โอ้โหอลังการ ยังไม่เปิดราคานะครับ แต่ว่ารับจองแล้วนะครับ แล้วไปลุ้นเอา น่าจะไม่เกิน 3 ล้านบาทนะครับ เมื่อกี้ เซลล์บอกคร่าวๆ มี 2 รุ่นนะครับ 4 ที่นั่งกับ 7 ที่นั่งนะครับ ถ้าใคร อยากเป็นแบบ VIP เราก็นี่เลย 4 ที่นั่ง นั่งกัน 4 คนพอละครอบครัว คันหนึ่งที่เอามาโชว์ในบูธ BYD นะครับ ก็คือ Seal Lion นะครับ โอ้โห เหมือน Seal ไหม เมื่อกี้เกือบจะเดินผ่านแล้วนะ นึกว่า BYD Seal เนี่ย แต่ปรากฏว่ามันสูงนะ เห็นไหม ซุ้มล้อมันสูง ก็คือเป็นเหมือนเป็น Seal ในรูปแบบของ SUV นี่เองนะครับ เดี๋ยวพาชมรอบคันเนี่ย เหมือน Seal ผสมกับ Atto 3 นะ ข้างหลังคล้ายๆ Atto ก็คือรถมันจะมีความสูงขึ้นมา คันนี้ก็น่าจะเอามาโชว์เหมือนกันนะ คันไหนมาโชว์นี่เขาติดฟิล์มดำปึ๊ดเลย คือไม่ให้ส่องข้างในเลย แล้วก็ล็อกรถไว้ด้วยนะแต่ก็เราก็ดูภายนอกได้ก็สวยงามนะครับ สวยไหม เคยเห็นแต่ รีวิวเมืองนอกมานานแล้วแต่ไม่เคยเห็นตัวจริงนะครับ สวยอยู่ เอาแล้วก็มาจนได้นะครับ น้องเล็กกับ BYD Seagull นะครับ โอ้โห นี่ตัวจริงมาแล้ว แต่ยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่นะครับ นี่ภาพมันดูลอยๆใช่ไหมอย่างกับภาพกราฟิกจริงๆ เพราะว่าพื้นเขาทำไฟแบบนี้นะ มันก็เลยดูแล้วแบบ ดูรถมันลอยๆนะ นี่แต่จริงๆเป็นภาพจริงนะ กี้มีผู้โดยสารขึ้นไปลองนั่ง4คนนะ แน่นปักเลย อ่ะ เดี๋ยว ประตูว่างแล้ว เข้าไปดูโอ้เป็นมือเปิดแบบธรรมดานะ โอ้ข้างในสวย เขาบอกเป็นรถ4ที่นั่งเองนะเนี่ย โอ้ข้างในสวยมากข้างในสวยมาก แต่มันสี่ที่นั่งนะครับ4ที่นั่ง ข้างหลังเนี่ยมันจะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู Build Your Dream ไฟฟ้าหรือเปล่า อ้าว ไฟฟ้า สวิตช์ไฟฟ้าแต่ว่า ก็เป็นโช้คธรรมดานะ พอเปิดมาก็จะเป็นแบบนี้ ลักษณะนี้ ก็จะมี พื้นที่ ประมาณหนึ่งนะ เบาะจะไม่60-40นะครับ พับลงได้แต่พับลงทั้งอันนะ4ที่นั่ง เพราะเมื่อกี้เห็นคนนั่งแล้วแหละ นั่ง4คนก็พอ <laughs> 5ไม่น่าจะได้ แต่ว่า งานจริงสวยแล้วก็แน่นดีนะ กับ Seagull ครับ เป่า 5 นะครับ เป็นสไตล์ PPV Off Road ขาลุยเลยนะ 4x4 เลยบิ๊กใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยนะ โอ้โห ดู ถ้าใครชอบสไตล์ลุยๆนะครับ ต้องคันนี้เลย ยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่เช่นกันนะครับ โอ้ใหญ่โตมโหระทึก 4.8 S ตัวนี้น่าจะเป็น Plug-in Hybrid นะครับ เครื่องยนต์ผสมกับ ไฟฟ้านะครับ จะไม่ใช่ไฟฟ้า 100% นะเพราะรถพวกนี้ต้องใช้พละกำลัง เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นต้องยังคงต้องมีเครื่องยนต์อยู่นะ ยังไม่เหมาะกับการ ใช้ไฟฟ้า 100% นี่ใหญ่ไหมเทียบกับขนาดคนนะ